จะเป็นยังไงเมื่อ OnePlus แบรนด์มือถือทำ Mechanical Keyboard ขาย และสมควรรอดูกับ Zoom75 Budget Custom Keyboard มีจอ ป้ายยาNews EP นี้น่าสนใจพอสมควรนะเนี่ย กดไลค์กดติดตามแล้วไปรอดูพร้อมกันกับ FreshZ ได้เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าความเป็นกระแสของคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะไปกระทบยันแบรนด์มือถืออย่าง OnePlus พร้อมกับไปร่วมมือ Mechanical Keyboard เจ้าดังอย่าง Keychron ผลิตเป็นคีย์บอร์ด 81 Pro เป็นคีย์บอร์ดรุ่นแรกของทาง OnePlus นั่นเอง ลักษณะหน้าตาก็คือได้กลิ่นอาย Keychron มาเต็มๆ ดูๆแล้วก็คล้ายกับตัว Q1 แต่ก็ยังมีจุดแตกต่างอย่างเช่น knob ที่ใส่มาในสไตล์คริสตัลใสๆ หรือจะเป็น body วัสดุอลูที่ดู modern มากกว่า แถมน้องยังมาพร้อมกับ stand ที่สามารถช่วยให้คีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ในแนวตั้งได้ เนี่ยมันก็เป็นอินโนเวชันง่ายๆเก๋ๆนะ และจากที่ดูเจ้า stand นี้ก็ยังช่วยเรื่องขององศาคีย์บอร์ดอีกด้วย หรือเปล่า หากตรงนี้ช่วยได้จริงๆ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบองศาคีย์บอร์ดเคสอลูที่ fix มาแบบนี้แล้ว ไม่ว่าจะ 5 องศา 6 องศาอะไรก็ตาม แต่อันนี้ถ้าเกิดเราเลือกการงอของขาตั้ง แล้วก็ข้อมือให้มันพิมพ์รับกันพอดีเนี่ยเฟซขอยกให้เป็นอินโนเวชันง่ายๆอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ และหน้าตาที่ดูเหมือนกับฟังก์ชันในตระกูล K นั่นก็คือ Toggle Switch ใช้ปรับ Layout ระหว่าง Mac OS และ Windows Layout หรือจะเป็นโหมดการเชื่อมต่อไร้สายทำมาให้แบบผิวเงาๆมีลูกเล่น พร้อมกับสีสันแดงน้ำเงินเล็กน้อย โดยเจ้าสีสันอันเนี้ยเขาเลือกหยิบมาไม่ใช่แค่การดีไซน์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังเล่นไปยันการเลือกเวอร์ชั่นที่มีชื่อว่า Winter Bonfire และ Summer Breeze ก็คือชื่อแบบตรงข้ามกันเลย โดย Winter Bonfire เนี่ยเขาจะเป็นเวอร์ชันที่ Keycap จะเป็นโซนพิมพ์สีเทาดำเข้ม และเลือกใช้วัสดุ Keycap เป็น PBT สวิตช์จะเป็น Tactile Switch พร้อมกับสีแดงเพื่อให้เข้ากับชื่อเวอร์ชัน ส่วน Summer Breeze เนี่ยจะมีความตรงข้ามตรงที่โซนพิมพ์ของเขาจะเป็นสีเทาอ่อน และใช้วัสดุ Keycap แบบใหม่ Marble Mellow หรือวัสดุ Thermoplastic ซึ่งอันนี้เขาก็แอบอวยๆตัวเองมาอยู่นิดนึงนะ แต่การใช้งานจริงเป็นยังไงก็ต้องรอดูรีวิวอีกทีนึง พร้อมกับสวิตช์ linear สีน้ำเงินค่ะ เพื่อจะไม่ให้ทิ้งกลิ่นอายของ Keychron ไปอีกก็มีการใส่การใช้งานไร้สายบลูทูธ 5.1 มาให้ แถมยังใส่แบตมาเยอะพอสมควรถึง 4,000 มิลลิแอมโดยรวมเนี่ยสายทำงานอยากได้คีย์บอร์ด mechanical สวยๆ ตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งทั้งการดีไซน์ แล้วก็ไม่จุกจิกยุ่งยากจนมากเกินไป หากคุณเป็นคนมือซน พวกการ hot swap ก็ยังใส่มาให้เหมือนเดิมค่ะ แถมเป็น South Facing ด้วย โครงสร้างก็เป็น gasket เหมือนกับ Q1 โดยรวมสเปคมันก็โปรอยู่ระดับหนึ่งนะ มีแววแล้วน่าจะมาพอสู้กับตัว Q1 ได้เลยค่ะ ส่วนการวางจำหน่ายแบบ global เห็นไทม์ไลน์อยู่ในช่วงเดือน 4 ถึงเดือน 5 นี้นะคะ แต่ก็ยังไม่มีราคาออกมา ยังไงก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆ แล้วไม่รู้ว่าทาง OnePlus Thailand เนี่ยจะมีนำเข้ามาจำหน่ายหรือไม่ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Mechanical Keyboard จากแบรนด์มือถืออย่าง OnePlus ในรุ่น Keyboard 81 Pro มาต่อที่ข่าวที่ 2 ค่ะ แม้ว่าเฟซเนี่ยจะเพิ่งลง Zoom 65 Essential V2 ไปหมาดๆ ยันไม่ทันแห้งเลยเฟซก็ดันไปส่องเจอ IC ของ Zoom 75 ที่ทาง meletrix เนี่ยลงวิดีโอตัวอย่างไว้ บอกเลยว่าสมควรที่จะรอเป็นอย่างมาก หากใครที่กำลังจะเลือกซื้อ Entry Level Custom นะ แล้วก็ต้องการที่จะมีหน้าจอด้วย Zoom 75 อาจจะเป็นทางออกที่ดีในตอนนี้ค่ะ โอเค มาเริ่มความน่าสนใจแรกกับเคสค่ะ ที่มีสีให้เลือกมากกว่า 15 สีสำหรับ Standard Edition และ 4 สีสำหรับ Special Edition ถือว่าเยอะมาก หากใครดู Zoom 65 V2 จะเห็นความ colorful ของน้องไม่ว่าจะเป็นตัวเคสเอ่ย backplate ตัว weight ทุกอย่างก็คือคุณเลือกสีสันได้หมด ถ้าถามว่าตัว Standard Edition กับ Special Edition เนี่ยมันต่างกันยังไง ตัว Special Edition ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีสีน้อยกว่า แต่ตัวเทคนิคสีเนี่ยเฟซว่าน่าจะดีกว่านะ และตรงบริเวณพื้นที่ระหว่างปุ่มตัวอักษรเนี่ยเขาจะมีลวดลายเป็นกล้องสองทางไกลเหมือนกับที่อยู่บนแผ่น weight ซึ่งโลโก้นี้ก็อยู่กับซูมมานานมาก หากใครชอบความพิเศษ Special Edition ตัวนี้ตอบโจทย์กว่าเยอะเลย และไฮไลท์ที่เพิ่มมาแถมขาดไปไม่ได้กับโมดูลที่คุณเลือกเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบปุ่ม knob เอาไว้หมุนตราสัญลักษณ์ หรือจะเป็นจอ LCD ที่จะโชว์speed การพิมพ์ ค่าอุณหภูมิ GPU CPU ค่าสภาพอากาศ วันที่ โดยรวมนี่คือมันใช้ได้ครบมากๆ โอ้โห พี่เขาจะเท่เกินไปไหน ด้วยความที่ตระกูลซูมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Zoom TKL หรือว่า Zoom 65 น้องมาในราคาที่ดีมากๆ สาย Entry สาย budget อ่ะ ก็น่าจะถูกใจกัน แล้วลองคิดดูตัว Zoom 75 มันก็น่าจะมา price ประมาณนี้แหละ 6,000 7,000 8,000 ใส่ลูกเล่นมาให้เยอะมาก ยังกับตัว 15,000 บวกบวกๆนอกจากนี้ค่ะ knob ที่มันอยู่มายาวนานในตัว Zoom 65 นะคะ เขาก็มีการขายของแต่ง knob น่ารักน่ารักด้วย ทางนี้เนี่ยคืออยากลองเล่นมาก มาดูฝั่งข้อมูลเชิงลึกบ้าง จริงๆ ค่ายนี้เขาก็ทำออกมารองรับหลายอย่าง ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี Layout WK รองรับ Space Bar 6.25U หรือว่า 7U รวมไปถึงว่า Split Space Bar ก็ได้ รองรับ Layout แบบ ISO หรือ ANSI ไฟ RGB ก็มีมาให้แบบ per key รองรับ Hot Swap Bluetooth 5.0 และสามารถปรับแต่งโปรแกรมต่างๆ ได้ผ่าน VIA แต่ที่ยังแอบแอบตังหงิดใจก็คือเขายังให้แบตเตอรี่มาอยู่แค่ 2,300 มิลลิแอมเท่านั้น เฟซมองว่ามันยังน้อยไปหน่อยนะคะ แถมยังมีพวกจอไฟ RGB อีกกินแบตมากๆ แต่จากที่ดูในฟอร์ม IC ของเขาแล้วค่อนข้างจะไปสนใจในลักษณะแบบพวกการพิมพ์ใช้งานมากกว่า เพราะอย่างทาง meletrix เขาก็เปิดฟอร์มให้เลือกว่า PCB เนี้ยคุณต้องการให้เป็น flex cut ไหม หรือว่าไม่ต้องตัดอะไรเลย ก็คือค่อนข้างจะส่งเสริมลักษณะการพิมพ์มากกว่าการใช้งาน wireless นั่นเอง ส่วนของการวางจำหน่ายค่ะ ผู้นำเข้าในไทยอย่าง Gaming Planet Store ก็มีแง้มๆมาให้เฟซแล้วว่าเดือนมีนาเนี่ยอาจจะมาเปิด group buy หรือเปล่า นะช่วงประมาณนี้แหละมั้ง ทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามในเพจละกันนะคะ ส่วนตัวเฟซมองว่าสมควรรอดูจริงๆนะสำหรับ Zoom75 นี้ แต่การใช้งานจะเป็นยังไงก็อยากให้ของมาถึงมืออีกทีนึงละกัน และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Zoom75 ค่ะ ป้ายยาNews EP นี้นี่จัดให้กับคีย์บอร์ด 2 ตัวกันไปเลย หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ข้อมูลต่างๆอะไรไว้ให้ใต้คลิปลองเลื่อนไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย